ตัวใหม่เข้ามาไปดูกัน เออ นี่แน่ คลิปไปทำไมผมมันแหลกๆไม่ได้เล่นโทรศัพท์มาแล้ว no no ไม่ใช่เลยค่ะ มันตรงตรงนี้ไม่ใช่เหรอ มันอยู่ไหนวะ เนี่ย ปัญหาแบบชาติ เออ เออได้ละ อ่าช่วงนี้ไม่ได้ลงคลิปนะ เออ เออ ตรงนี้ละ ไปอยู่ที่ลมจะได้ชิเมนโอเค ชอกนอกหลังเลย นี่ ไอหุ่นยนต์นี้ก็เข้าไปเลย อ่ะ ง่ายง่ายคูคูได้แล้ว ไปดูกัน อืม เออ นี่แน่ ไปดูกันวู้วู้วู้ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ my god โอ้ my god เขาโอ้เพิ่งเห็นนะเนี่ย เออชั้นที่สามอ่ะทำไมเขาต้องทำแบบนี้ด้วย ไหนใช่ตัวนี้ไหม เดี๋ยวผมหาก่อนนะ เออ เออเดี๋ยว ไอตัวใหม่ไม่มี อ๋อ นี่ไง นี่ไอหุ่นยนต์ หุ่นยนต์ออก อ่ะ ผมไม่ตายแล้วเพราะผมเอามาละ อะไรวะ เออ ปะ โอเค แค่นี้แหละ ส่วนที่เหลือผมไม่รู้นะ ต้อง อันนี้ต้องเป็น YouTube ยูทูบเบอร์นะ โอเค แค่นี้แหละ ถ่ายรูปไว้จะได้เป็นที่จำ